ครับครับก็วันนี้เราก็มาทำแลบเคมีนะครับผม ตัวแรกคือน้ำที่เราใส่เนี่ยครับมีฟีนอฟทาลีน แล้วโลหะที่คุณเห็น คุณเห็นเนี่ยแหละครับ อันอันเล็กๆเม็ดนี้คือโซเดียมครับผม เดี๋ยว เราก็จะใส่ลงไปนะครับ อย่างที่คุณเห็นครับก็คือ พอโซเดียมไปเจอกับ น้ำเนี่ยครับ มันก็ ก็เกิดปฏิกิริยาทางเคมีครับผมก็ไม่รู้ มันก็พอมันเจอกับฟีนอฟทาลีนมันก็ได้เป็นสารสีม่วงอย่างนี้แหละครับผม แล้วกลิ่นมันก็แบบ ออกแนว เหม็นๆหน่อย ผมอธิบายไม่ถูก ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ครับ อันทดลองที่สองนี่ก็คือเราเอาแมกนีเซียมนะครับมาเผาไฟครับ นี่คือสิบนาทีหลังจากที่เราเริ่มต้มนะครับผม มันก็ได้เป็นสีชมพู แบบนี้แหละครับ ก็ขอบคุณมากครับผม